สวัสดีครับ ที่นี่ศูนย์เรียนรู้เพื่อการอยู่ร่วมกับธรรมชาติด่านช้างนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการเลี้ยงไก่ของศูนย์นะครับ ซึ่งไก่ที่นำมาเลี้ยงรุ่นใหม่เนี่ยเพื่อทดแทนรุ่นเก่าที่กำลังโตนะครับ เป็นไก่พันธุ์ประดู่หางดำนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ปรับปรุงมาจากไก่พื้นเมืองหลายสายพันธุ์โดยมหาลัยขอนแก่นนะครับ อันนี้เป็นไก่รุ่นมขห้าห้านะครับ เป็นรุ่นที่หกแล้วนะครับ เราก็ทดสอบนำมาเลี้ยงดูเพื่อจะให้สมาชิกได้มีความรู้ความชำนาญในการเลี้ยงนะครับ ส่วนการเลี้ยงเราจะเน้นเป็นการเลี้ยงคอกเล็กนะครับ แยกกรงให้อยู่เป็นคอกๆเพื่อจัดการง่ายนะฮะ แล้วก็เราต้องการผลิตเป็นปุ๋ยขี้ไก่นะครับ เราก็จึงทำกรงลักษณะกรงยกพื้นนะครับ เพื่อที่จะจัดการกับเรื่องมูลของไก่ได้นะฮะ ซึ่งจะเป็นส่วนควบของการเลี้ยงไก่นะครับ ไก่พันธุ์นี้ก็จะเป็นไก่พันธุ์เนื้อผสมพันธุ์ไข่นะฮะ ซึ่งให้เนื้อที่อร่อยแล้วก็สามารถจะเป็นไก่ไข่ให้สมาชิกได้มีทานด้วยนะครับ ในศูนย์นี้เราเสร็จเสร็จแล้วเราจะแบ่งให้สมาชิกได้เลี้ยงกันคนละตู้คนละคอกไปเลยนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความชำนาญในการเลี้ยงไก่เพื่อมีอาหารในฟาร์มกินนะฮะ แล้วก็เหลือก็จะได้ปรับปรุงเพื่อขายให้สมาชิกหรือให้ชาวบ้านต่อไปนะครับ